สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้นะ ปิดหูสักเซนหนึ่งนะครับ ยกเว้นลูกค้าสั่งคว้านหู ก็ลูกค้าชื่ออะไรครับ
แต๋ว
มาจากที่ไหนครับ
ดอนเมือง
ติดตาม YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยัง
สองสามเดือนแล้วแหละ
ดูผ่าน YouTube หรือ Facebook
อะไร เฟซบุ๊ก มั้ง
เหรอ มีแรงบันดาลใจมาจากใครอ่ะ
ก็ คุณหมอจอย เห็นซอยให้คุณหมอจอยแล้วสวย
เทพประธานโอสถ
<laughs> ใช่ใช่
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จอย
อ่า
ท่านก็เพิ่งตัดไปประวันวันสองวันเนี่ย
แล้วก็ อ่า
โอเค แต่ว่าไม่ต้องสั้นเหมือนหมอจอยหรอกนะ
ไม่เอาสั้นขนาดนั้นฮะ
เออ เอาแบบสไตล์ของเราดีกว่า
เอาสไตล์ของเรา
เออว่าหมอจอยจะซิ่งนะ หมอจอย
ใช่
หมอจอยยังวัยรุ่นอยู่ ผมจะยกขึ้นไปเลยนะครับ ยกขึ้นมาเลยครับ ตัดเลย ผมตัดขึ้นมาเลยสองนิ้วเลย เลยสองนิ้วตัดเลย เลยสองนิ้วตัดเลย คีบแล้วตัดเลย ผมจะตัดให้ มันปกหูสักเซนเดียวก็พอ ยกขึ้น ตัดซิกแซก ข้างหน้าก็หวีลงมาเลย ตัดพอดีคิ้วบนอ่ะ ตัดสั้นๆไปเลย แล้วก็สไลด์เลย หวีลงมาเลยหวีลงมาแล้วตัด หมอจอยท่านจะ ข้างหน้ายาว undercut
ของของเราไม่ต้องยาวก็ได้
ครับก็นี่แหละเอาเท่านี้แหละ
อ่า
ด้านหลังครับด้านหลังโชคดีลูกค้าหัวทุยมาจาก มาจากบ้านอยู่นั่นแหละ
ใช่
ทำให้การตัดซอยนี้มันง่ายขึ้น ช้อนขึ้นแล้วก็ตัด แล้วก็ ยกมาเลย หมุนตัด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 มาเลย ตัดให้เสร็จทีละข้างยังได้เลย ผมยกเก้าสิบองศานะ ความยาวเดี๋ยวประมาณสี่นิ้วนะ ไม่งั้นมันจะทิ้งทุยไม่ถึงวัดดอนเมืองอ่ะ มันอยู่อยู่แถว สน.ดอนเมืองเก่าอ่ะ ความทุยนะมันจะไม่ถึง โอเวอร์ซื้อคมคัดขึ้นมาเลย ไล่ขึ้นไป งอนหวีนะครับวางหวีสี่ห้าองศา แล้วก็ไล่ขึ้นไปถึงกลางใบหูอ่ะ มันยาวแล้วก็ตัดทิ้ง ข้างก็ยกขึ้นมา หลังใบหูมันสามนิ้ว แต่พอด้านข้างใบหูให้เหลือแค่สองนิ้วพอ เห็นไหมผมขยับเหลือสองนิ้ว ตัด หวีช้อนกลับก็ได้ คีบตัดเลย คีบมาแล้วตัด ค่อยค่อยค่อย แล้วก็ตัด หวีช้อนขึ้นแล้วก็พอย ข้างหน้าหวีลงมาตัดพอดีคิ้วขึ้นไปเลย ตัดไปเลยเนี่ย ตัดไปเลย แล้วก็ half scissor สไลด์ ด้านข้าง ช้อนขึ้นแล้วก็ตัด มันยาวใช่ไหมเนี่ย พับหูไปข้างหน้าแล้วสไลด์ลงมาเลย สไลด์กันไกลลงมาเลย ตัดไปเลยนะ ทรงทวิกกี้มันต้องมีอะไรมันต้องมีรากไทร สัญลักษณ์ของเขานะ ท่านใหญ่ก็จะพูดย้ำอย่างเงี้ย รากไทรคอเคลียร์นะ หวีช้อนขึ้นแล้วตัด หวีไปด้านข้างตัด หวีไปด้านข้างตัด หวีช้อนขึ้น มาตัด หวีช้อนขึ้นแล้วตัด หัวทุยแล้ว หรือว่าศีรษะทุย เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคน แม้กระทั่งช่างใหญ่ก็อยากจะทุยเหมือนกัน แต่ไม่ทันแล้ว ต้องกลับไปเกิดใหม่อย่างเดียวนะช่างใหญ่ มีใครจะไปด้วยกันไหม ฉีดน้ำหน่อย ผมแห้งแล้ว ฉีดน้ำเปล่านะเข้าไป ช่างใหญ่ตัดตรงๆเลยให้เหลืออยู่แค่สามนิ้วนะ ตัดตรงๆไปเลย โน้มไป เชื่อมมาด้านข้างที่มันเป็นไง ที่มันยาวสองนิ้วอ่ะเชื่อมนะสามกับสองเนี่ย เชื่อมเข้าหากัน นะ เชื่อม เราเช็คนะ อัพแต่ดาวขึ้นมาเนี่ย เลยสามนิ้วก็ตัดมา เช็ค ตัดแนวขวางก็เช็คแนวนอน ตัดแนวนอนก็เช็คแนวขวาง ขวาง ยกขึ้น เป๋ข้างไหนครับปกติ เป๋ข้างไหนหรือเฉยๆไป
เลยส่วนมากจะไม่ค่อยแสกค่ะ ไม่เป๊เป็นเอาเป๊ข้างนี้ ข้างอะไรอ่ะ ข้าง จากนี่มานี่
สายไปขวา
อ่าอ่าซ้ายไปขวา
ได้ได้ ถอยคนอ่อนทิ้ง ถอยคนอ่อนทิ้ง ตรงไหนที่มันหนา มันหนาแล้วก็สับให้มันบางนิดนึง สับทีละชั้น หลังไม่หูมันหนาก็สับ มันบาง มันหนาก็สับ สไลด์ให้บาง สับ สไลด์ให้บาง ให้มันบางทั้งข้างหน้าข้างหลังอ่ะใกล้เคียงกัน หลังไม่หูมันหนาเห็นไหมเนี่ยเราก็สับ ดีพอตติ้งเข้าไปเนี่ย หลุด หลังไม่หูเนี่ยตรงเนี้ย สับบาง สับ สับสับสับ ดึงจอนดูซ้ายขวาเนี่ย นะ ยกขึ้น ยกขึ้น หนึ่งสองสาม หวีช้อนขึ้นหนึ่งสองสาม หวีช้อนขึ้น เราไปตัดตรงไว้มันก็หนาแล้วก็สับเป็นบาง ด้านหน้าหน้านี่ชอบตั้งหรือชอบย้อยครับหน้า
ชอบขึ้น
ชอบตั้งขึ้นหรอ
ข้าง อ่าใช่เพราะเพราะถ้าหากว่าเอาเอามันตรงนี้มันจะคันคัน
อ๋อได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ดึงดูจรซ้ายขวามันเท่ากันหรือเปล่า เราก็ดึงดูนะ ตรงไหนมันหนาก็สับมันออก ตามอัธยาศัย แล้วก็ตกแต่งของเราไป ตรงนั้นหนาก็ สไลด์ออกนิดนึง มันหนาตอนนี้ก็สไลด์ออกนิดนึง จัดทรง ใส่แว็ก ของฉีดสเปรย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
นางก็จะยกขึ้น ยกขึ้น หน้าจะได้ยาวขึ้นหน่อย ยกขึ้นแล้วดึงดึงกลับมาหน่อย อย่าให้มัน ตั้งเกิน ประมาณนี้ได้อยู่นะความสูง ก็คือไม่มีแสกนะ
ค่ะไม่ต้องแสก
เป๋ๆไปเลย
ค่ะแสกแล้วเดี๋ยวเห็นหงอก
เดี๋ยวจะปล่อยจะจะจะปล่อยให้ผมขาว แต่กลัวพีผมหงอกโผล่เอ๊ยยังไงนะ
<laughs>
หลับตาไว้ จัดทรงอ่ะ เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิว มาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี ไลน์ แอด พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่าเกษม แฟนเพจ Facebook ก็ กำเนิดซาลอน กำเนิดซาลอน ชื่อจำง่ายๆ เดี๋ยวจะมีทีมงาน confirm เรื่องคิวนะ ข้างล่างก็หวีลงมาให้มัน ตกธรรมชาติอ่ะ อ้าวดูข้างหลัง
ค่ะ
มองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นความทุยนะ
ค่ะใช้ได้
ถึงไหน
ใช้ได้เลย
เลยวัดไผ่เขียวไหม
เออ <laughs> ไปนู่นเลยอ่ะสวนสมเด็จย่าเลย
อ่าใช่ ยิงยิงไกลๆไปเลยความทุยนะ รู้สึกเบาหัวไหม
<laughs> เบาค่ะ
ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ร้านตั้งอยู่ไหนเนะก็ตั้งอยู่นี่ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะ ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยก ตรงข้ามกับแยกสามนะ หรือว่า เข้าไปที่ Google Map อ่ะ พิมพ์คำว่ากำเนิดซาลอนก็ก็จะนำทางมาที่นี่แล้วนะครับ เช็คระยะได้ว่า ห่างจากตัวของคุณกี่กี่กี่กิโลนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย